อาจารย์เขาว่าอาจารย์บัง แล้วทำไมไม่ดูฝั่งนี้อ่ะ
อาจารย์ครับหนักไปผมอ่ะ
เดี๋ยว
14ลูก นวล นวล นวลดี นวลดี
อันนี้ถ่ายวิดีโอครับ โอ้โห เต็มหัวให้คิงตาย
จบเพลงนี้แล้วก็ต้มเลย
เอาต้มเลยนะ
ไปละ เออ
หนูนึกว่าปล่อยพวกมัน เอาในประมาณนี้
เดี๋ยวกับแหมเตื้อนึ่ง อันนี้ก็เป็นการแสดงชุดล่องสะเปาจากนักเรียนโรงเรียนบ้านป่างิ้วนะคะ